ครับซ้อมใหญ่ <laughs> ซ้อมใหญ่ไปบึงสัมพันธ์นะครับ นี่ครับทีมเอครับ ชมรมโรงเรียนเมือง เพชรบูรณ์นะครับ เจอกับทีม
ไปเข้าอีก
รวมดาราแอลเมืองเลย <laughs> ปีสอน อนุสรณ์น้อยล่านี่ชื่อนี้ หน้าขวานั่นขายไก่ย่าง
สองศูนย์แล้ว
ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์บุงน้ำเต้านะครับ กระทืบไม่ได้โยกไปโอ้โหลงครับตรงนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนกันเสิร์ฟคนละครั้งนะครับ
ไม่ไปหน้าเลย จังหวะทำลายล้างเปี้ยง โอ้โห
โอ้หลุดครับตรงนี้ไม่ได้เข้าสนามนาน
บอลไม่ถึง
พอสอรอรัก
หายไปหลายวัน
โอ้โหนำห้าศูนย์ครับตามยากแล้วทีนี้ หลังเท้าไปเลยกรรมการไม่เห็นครับตรงนี้
ทีมทีมใครต่อนะ เข้าใครบ้าง
พี่ยาพี่ยา เรียกพี่ยาใช่ไหมกินเหล้าอยู่นั่น <laughs> ทีมพี่ยา พี่แก้ว แล้วก็แอดมินนี่คนหนึ่ง แมนแล้วก็นี่คนหนึ่งไง <laughs> ใช่ก็ทีมเรา ทีมบีไง เมืองเอา โรงเรียนเมืองบี พี่คอมเอาให้ชนะด้วยเดี๋ยวจะให้ล้างตา สองต่อหก เหมือนไวจะไม่ไวครับ เย้ แล้วครับ เจ็บข้อเท้านิดหน่อยครับ ไม่เต็มร้อย
สามเจ็ด
เอาคืนไป ยังอยู่ครับ เอาคืนไป
โอ้ปาดดีจังอะ ลูกนี้ได้ช็อตเด็ดเลยนะเนี่ย
พี่ใหญ่ครับ เข้ากล้องหน่อย
ฮะ
เข้ากล้องหน่อยครับ เข้ากล้องหน่อย
ถ่ายรูปเหรอ
เข้ากล้องหน่อย เยี่ยม <laughs> ยกโป้หน่อยดิ เย้ เจ็ดสิบเท่าไหร่ไปนี้เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบเอ็ดกำลังเจ็ดสิบเอ็ดกำลังเจ็ด
เจ็ด อ๋อกำลังจะเจ็ดสิบเอ็ดโอเคครับ
อ่า
สุขภาพดี ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลครับพี่ใหญ่ เจ็ดสิบปีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมีที่ไหน ไม่เคยป่วยมีแต่เป็นหวัด เป็นไข้ธรรมดานิดหน่อยแต่ว่าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลใหญ่เลย เก้าต่อสี่ครับถ้าเกิดทีมโรงเรียนเมืองเอนี่ โรงเรียนเมืองเอชนะก็เดี๋ยว ให้ล้างตากับโรงเรียนเมืองบีนะครับ สี่ต่อสิบ เรียบร้อยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ